ยิงปืนป้องกันตัวนะครับเราสามารถยิงได้กี่นัดนะครับเมื่อมีภัยคุกคามมามีโจรมาบุกรุกบ้านเราอะไรอย่างนี้นะครับมันไม่มีกฎหมายตายตัวนะครับว่ายิงได้กี่นัดนะครับหนึ่งนัดก็ป้องกันตัวเกินสมควรแก่เหตุได้ หรือว่าพอสมควรแก่เหตุได้ ยิงห้าสิบนัดก็ป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุได้นะครับหลายๆปัจจัยยกตัวอย่างเช่นว่านะครับเรายิงแค่นัดเดียวทำไมศาลถึงมองว่าไม่ใช่เป็นการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุนะครับโจรนะครับผอมแห้งแรงน้อยเลยนะครับถือแค่ไม้ท่อนเหล็กมาแค่นี้นะครับลักษณะเหมือนคนเมายาแต่เราไปยิงหัวเขาเลยนัดเดียว แบบนี้ผมเชื่อเหลือเกินว่าศาลมองว่าเป็นการป้องกันตัวเกินสมควรแก่เหตุ แต่ถ้าสมมตินะครับมีโจรผู้ร้ายมากันนะครับประมาณห้าคนนะครับอาวุธปืนครบมือ เรายิงต่อสู้ไปนะครับห้าสิบนัดเปลี่ยนแม็กไปสี่ครั้งเลยแบบนี้นะครับโจรตายเรียบนะครับใจตายเข้าหัวเลย แบบนี้ถือว่าเป็นการป้องกันตัวพอสมควรแก่เหตุเพื่อนๆเห็นไหมมันต้องมีหลายๆปัจจัยมากเลยนะครับแล้วก็เอาเป็นว่านะครับถ้าเกิดภัยนั้นยังไม่พ้นไปเนี่ยเราก็มีสามารถที่ว่าเราจะสามารถป้องกันตัวได้นะครับแล้วก็ดูด้วยแล้วว่าเรานะครับเป็นผู้หญิงเป็นเด็กเป็นคนแม่นอาวุธปืนแค่ไหนเลือกยิงจุดสำคัญ หรือว่าเลือกยิงขู่ขึ้นฟ้าได้หรือไม่หลายๆปัจจัยมากเลยนะครับ